สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาว
เลยอ่ะ มา
ไปแต่อะไรซาโต้ซาโต้
ปานนะคะตอนนี้ต้องจอดข้างทางด่วนนะคะ
อยู่ก่อน
พี่อนุวัฒน์พี่จะพาผม
ค่ะ เชิญค่ะไปเอาหญ้า
พี่จะบอกนะว่าผมไปผมลงไปเกี่ยวหญ้าน่ะ
เออ เดี๋ยวจะเกี่ยว
เออใช่ไปให้
โอ้ไปเอา
ช่วย
แก้วมังกร
แก้วมังกร
นี่รอแก้วมังกรนะนี่
โอ้รอแก้วมังกรพี่เขามีตะกร้ารอเราอยู่
วัวกินได้ไหม
ได้แหละ
นั่นไงตะกร้าไปเก็บได้นะ
อร่อยหญ้านี่เขาที่เขาไปปลูกขายนะ
เขาบอกขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมาหา
มันเหมือนหญ้าหวานเลยเนาะ
อืมเหมือน
เรา
โอ้ FC
เอาแก้วมังกรมาฝาก
หญ้าเนเปีย
โอ้จะเอาแก้วมังกรมา
นะ
หญ้าเนเป
ฝาก
เนเป
เออเนเป
เนเปียย่าเนียเป
ให้งัว
เนียเปเนเปีย
อ้าวเนเป
เนเปีย
เออ
เนเปีย
ไม่ใช่เนปี
เออ เออมาว่าก็กอกเนเป
ทำไมไปเรียกอย่างนั้นน่ะ
เปเขาให้พูดกราบเนเปเนเปเน
เหรอ
เนเป
เปเนเนเปีย
กกอกเรียกเนเป
ยังไม่เห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงเลยนี่
รอสรุปว่าคือรอ FC
เฮ้ยไม่ใช่แกจะไปข้างหน้าเลยป่ะพี่รอง
เพราะว่าพี่รอนบอกว่าเลยมา
โอ้
FC ยืนอยู่เลยนะ
แกบอกบอกตั้งแต่ตอน
ข้างเสาไฟยืนอยู่ข้างเสาไฟ
ส่งส่งข้อความตั้งแต่ตอนขามาพิโลกแล้วบอ
มีมอเตอร์ไซค์สีแดง
แต่ผมก็ไม่ได้สังเกตนะเมื่อกี้นี่
กว่าอยาก
เขาบอกว่าเลยซาโต้แต่มันก็เลยมาแล้วนะก็เลย
ขากลับก็บอกว่า
โอ้เลยซาโต้มา
มา แล้วทีนี้บอกว่า
ก่อนจะถึงซาโต้
ก่อนถึงซาโต้
โอ้
อืม
แกขี่มอเตอร์ไซค์ตามเรามา
เอฟซีขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา รู้ว่าเรามาครับผมรีวิวรีวิวไปนู่น สีแดงสังเกตดีๆว่าน่าจะใช่ครับน่าจะใช่
มามาลูกเอ้ย
มาจอดตรงนี้พอดีเลย
ใช่ใช่ใช่
ให้แกมาจอดตรงกลางเลย โบกเข้ามานี่เลย เข้ามาเลยจะได้โล่ง เออ พี่รองก็ใส่สีแดง
ออกไปยิงกลางถนนสิพี่รอมาน่ะ
โอ้ไม่เกรงใจไม่กล้ายืนกลางถนน
นี่
เออ
หาจนคอเคล็ด
เดี๋ยวหาจะคอเคล็ดเลย
รอคอเคส เด็กไม่อยู่
โห
โทษคนขับ
ไปข้างหน้า
เอาไงดีอะเดี๋ยวหาจะคอเคล็ด
เด็ก เด็กเด็กไม่ทัน
ไม่ไม่ต้อง
ผมก็เล็งอยู่คอเคล็ดเหมือนกันอ่ะ
ต้องถามก่อนว่าก่อนถึงซาโต้หรือว่าหลังซาโต้
ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมพี่อนุวัฒน์ทำไมเหยียบมาอยู่ดีก็ชะลอชะลอเอ๊ะเกิด
หนูก็เล็งเล็งหาจะคอเคล็ด
ชะลอ
อะไรนี่
เหมือนกัน โอ
ชะลอ
้ เอาไงแล้วเขาบอกเดี๋ยวหา
ดี
ครับผม
เออจะตามเลยวันเนี้ย
ถ้าเลยภูเรือก็คือขับตามเลย
ป้าไปสาว
เออ
ป้าบอกถ้าเลยภูเรือก็จะขับตาม
เราไม่เป็นตาจะเหลือเกินป้า
โหใส่เสื้อลุงพลป้าแตนด้วยนะ
เข้ามาที่ร่มครับมาร่มร่มมาร่มร่มครับ
โห
ไม่ต้องถ่ายรูปป้า
ใส่เสื้อลุง
สวัสดีค่ะ
นะขี้เหร่ปานเนี้ย
เอ
ใส่เสื้อลุงพลป้าแตน
สวยอยู่ครับ
อสวัสดีค่ะมาช่วย
เลยนะอากอดเลย โอ้ย
โอ้จ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้
นึกว่ามาแต่เฮีย
ย
เอาปานไปปาน
อนุวัฒน์
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปปานไปปานไป
ตะปานตะปาน
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
ยเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
น้อยเดียว ใส่ป้าไม่ยัง
น้อยเดียววะซัด้
โอ
เออแม่ไม่กอดล้อมเหรอ
ไม่ ไม่ยังไม่ก่อนเลย
เออ
ส่วนเกิน
บอก
ส่วนเกิน ส่วนเกินส่วนเกินหรอก
อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย
ไม่กอดล้อมเหรอ
เอ้
เตรียมมีดเตรียมอะไรมาให้พร้อมเคน
ย
โอ้โห
ไงไปเก็บให้เขาเนี่ยเขาบอกว่าลูกสุกงอมเนี่ยเขามาให้ค่ะ อีกพักหนึ่งนะลูกสาวป้าก็จะซื้อแล้ว แต่นี่เขาไม่ซื้อ
อ่ะพี่รอม
อืม
มันน้อยอยู่เนี่ย อันนี้สีขาวนะ เนี่ยงอมแล้ว มีดป้าก็เตรียมมาให้แล้วเนี่ย
เหมือนคนปั่นมูลกันเลยเนาะ
อันนี้
อ่ะ
เหมือนคนปั่นมูล
นี่
ปัน
มาซื้อ
เป็นแดง
มูลปะนะ
ของข้างทาง
สีแดง
โอ้สีแดง
ลูกละห้าร้อย
มีแก้วขาวโอ้ เอามีด
หูสีแดงก็มี
โอ้ชันสูตรพิสูจน์เลย
พี่สูฉันสู
ชันสูตร
ทำไมได้เจอ
พิสูจน์พิสูจน์
ฮะ
พี่สู
สาวปานอะภาพผมหลงอ่ะ
ก็รถ
หลงอ่ะ
เอาอีกแล้ว
พิสูจน์
ชะเง้อแล้ว
มาสวย
พิสูจน์สีแดง
ก็ชะเง้ออีกว่าว่าคนจะเจอ
ผมก็มองเอ๊ะ
โอ
เสาเกาะ
โอ้โ
้
เสาไฟอยู่ทำไมไม่มี
ห เนื้อสวยมาก
นี
นึกว่าจะ
เลย
่
นั่งพอได้คุยกันสักแป๊บห้านาทีสิบนาทีตรงซาโต้นั่นน่ะ
ครับ
โอ
ตรงซาโต้ได้เขาบอกว่าเลย
้ โอ้ผมไม่ชอบกินผม
แก้วมังกรมีสี
ตา
ก็จะกินแล้วมัน
ขาวมีสี
จุ้ย
สวยจัง
แดงด้วย
ต้องโทษคนขับกับคนนั่งหน้า
เอาเอาก็บอกพี่รอมบอกว่าเลยซาโต้
เอ้า แล้วทำไมว่าสาวมนกับเป็น ชัยจะไปก่อนว่าห่วงลูกอะ ทำไมไม่มาพร้อมกันอะ
ก็ก็มาก็ให้เขารอเจอแล้วเขาจะออกหน้าแล้วทีนี้
อ่า สวยอะ
สู้ๆเด้อน้องเด้อทุกอย่างเด้อ
อร่อยเนาะ
เออเดี๋ยวนี้เขาลดหุ่นเนาะ
เขาแมวพุงไว้เขาปล่อยละอายเขาต้องเขาแมวไว้ มาช่วยเขาแมวหน่อย
อันนี้อันนี้
ช่างมันเถอะ
นี่ครับแก้วมังกรสีม่วงนะครับ
เขามีตัง
ฮะ
คุณแม่เอฟ
มีตังหุ่นอ้วนล้วนสมบูรณ์
ซีมาฝากกันทาง
อ่ะให้พี่นวัดชิมด้วย
อร่อยมากก็อย่างนี้แหละพี่
กินแล้ว
ชิมไหมเหรอ
อร่อยอร่อย
มา
เดี๋ยวเขาจะว่าเป็น
เปรี้ยว
หวาน
กระสือนะ
นิดๆนะครับ
ป้านะไม่กินไม่ได้เลยเห็นแล้วจะอ้วก มันเหมือนกระสือกินไปแล้วอะ
ๆเลือดร้อนเลือด
แดง กินมังกรขาวดีกว่า เดี๋ยวกินมังกรขาวดีกว่า
ทำไมต้องมีสีแดงอ่ะ
มีปลูกไง
อร่อย
แล้วที่สวนน่ะ
อร่อย
มัน
มันตามเขาไม่ทัน
มันจริงหรือเปล่ากินแล้วลดความอ้วนเห็นเขาไปกินลดความอ้วนกัน
เออได้ได้หลายอย่าง
จริงเหรอ แล้วทำไม
เอาอันนี้เขาคนอันนั่นอยู่แล้วเนาะ
ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามันอยู่ที่ส่วนสัตว์ส่วนสูง
อ่า
เออ เอาเตี้ย
อันนั้นสีขาว
ลองชิมสีขาวดิ
มนเอาไปด้วยก็ได้มีดน่ะอย่าง่วงอะไรป้าก็
เอาไปเลยให้มนไปเยอะๆเลย
มนเขานั่งสองคนไม่ต้องไปเราจะไปไปคันนี้
เตรียมมาแล้ว
อืม
มีดนะ
มีดนะ
อย่างนั้นก็เตรียมเตรียมไป
หนูหนูขอไปฝากแป้งร่ำด้วยนะคะ
นะ
อีกสักพักอีกจะครึ่งเดือนลงลูกสาวป้าก็จะซื้อแล้ว
เห็นที่นี่เขาปลูก
ถ้าอย่างนั้นนั่นป้านั่นเลย
โอ้โหดีมากเลย
ที่นี่เขาปลูกแก้วมังกรมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
เออแก้วมังกรเนี่ยอันนี้มันไม่เป็นโรคนะถ้าเป็นโรคนะมันจะกินมันจะเน่าถึงว่านะ
อืม อ๋อจ้ะ
ป้าไม่อยากพบว่าน้ำน้ำก็ไม่ทันได้อาบไปนะเถียงเขาเอาปั๊บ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 ว่า
ป่าแก้วมังกร
สาบาน
ขอ
มาค่ะ
ของเก่าที่เมื่อวานเนี่ยมาขายคืนเขาก็ไม่ยอมให้
<laughs>
เยอะมากๆ
อือหือหวานจัง
อันนี้ทั้งทั้งสวนเลยเหรอคะเนี่ย
ฮะ
อันนี้สวนใครคะ
สวนเราไม่รู้คนละบ้านกัน
อืม
ถ้าอีกครึ่งเดือนนี่ลูกสาวป้าก็ทำทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละทำส่งอ่ะ เคยไปขายอยู่ไอ้นั่นตลาดพิษโลกนะลอง
ก็เอฟ ซี นะ แก้วมังกร
เห็นไปไหว้พระอยู่นะตลาดไทยเจริญนะพี่
เลยจดหมายมานิดนึง นะครับที่พะเยาก็โทรมา ที่พะเยาโทรมาบอกเฮ้ยวัด
หนูเอาขาวแดงหนูไม่เอา
เอ่อรู้ที่เป็นที่
แดงเอา
ไอ้มอน
ไม่เอาหนูเอาขาว
เอาแล้วแต่แบ่งจะแบ่งกันถ้าไอ้มอนไปนั่นก็พาไปพาไป
พระองค์นะครับ ก็เลย ก็ไม่ได้เยี่ยมที่พะเยาที่พะเยาก็ได้รู้นะไปรู้มาแวะที่
มีดถือเข้าไปเถอะเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านก็ได้ไม่หาวิธีเอง
โอ้มันง่วงเด้พี่ง่วงก็
พะเยาด้วย
ไม่
อะไร
กินไปตามทางรถ
ไม่ไม่ไม่ เอาไว้ไปกินนู่น
ไปไห
อืม
พี่เมย์เราเก็บ
ก็
กัน
สาวปานอย่าทิ้งลุงป้าเด้อ
ไม่
ไม่ทิ้งค่ะ
เอามากันแล้วร้องไห้
ลองแล้วก็บอก
ก็ นี่
ดูพูดกันก็อย่างนั้น
หนักอยู่เลยโอ้ยพี่น้องเลย
ถ้าถึงภูเรือก็จะตามนะว่า
ว้า
ว่าเลี้ยวจนคอแก๊สรถ
เหลือ
สิบกิโลนะภูเรือนะ
พี่อนุวัฒน์น่ะ
ถ้าถ้าบอกจะถึงพูดเรือก็จะตามมาจอดแล้วบอกดีกว่าเดี๋ยวจะขับมาหาถึงจะปาดงหรอก
ก็รถพี่อนุวัฒน์ก็สีดำแล้วก็เลี้ยวจนคอเคล็ดเนี่ย
เห็นไหมคะ เห็นสีดำผ่านไปไหม
เห็นยังก็ว่า
เราจะแก
อยู่ตามไอ้เราดูมันก็คันใหญ่เนาะนี่เออผ่านไปรถเออคันเล็กอยู่ก็มาคิดอยู่นะ
มาแวะนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับคุณแม่นะที่แวะเอา
นะคะ
แก้วมังกรมาให้ทั้งมีทั้งสีขาวสีม่วง นะครับ
อร่อย
วันนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ภูเรือ
แล้วก็ไม่มีอะไรฝากแม่เลยเนาะ
นะครับก็ต้องขอบคุณพี่พะเยาด้วยนะครับ ที่พอดีลงคลิปแล้ว
เป็น
เราวิ่งออกมามันไกลละก็เลยไม่ได้แวะพี่พะเยา
เป็นอะไร ถ้ามาไอ้นั่นละสาวน้อนป้าไม่ว่าหรอกถ้าถ้าลูกสาวป้าทำแล้วนะอันนี้มัน
พี่พะเยาบอกอุ้ยอยู่ใกล้กับพ่อคุณศรีอินทราทิพย์อยู่ใกล้ๆเองแต่ทำไม นะก็เลยไม่ได้แจ้งก็เลยไม่ทราบว่าจะไปวิ่งเส้นนั้นด้วย
เขาสู้ดินอยู่แล้วเขาต้องได้ไปหาหมอเขาเขาเขาไม่ไหวเขาว่า
อร่อยมากๆเลยธรรมชาติ
เราจะเดินทาง
เหนื่อยไหมคะ
กันต่อ นะครับ สิ่งเรียบร้อย
เอาร่ำรวยร่ำรวย
เราภาษาเหมือนเหมือนพญานาคทุกคนเด้อ
นะคะทุกคนเด้อ
นี่ของแท้แบบนี้ของแท้
ขอ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะนี่
เจ้าบ้านหักทุกคนเด้
ค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
หมดเลยไอ้นี่นะ
เมื่อกี้ผมบอกแล้วถ้าไม่รักผมผมไม่จอด
เออเขาบอกถ้าไม่รักเขาเขาไม่จอดเขา
ฮะ
ผมบอกเวลามาถาม
เขาเป็นคนขับรถ
เอาก็บอกว่าไปในไอ้นั่นแล้วบอกว่าเกรงใจรู้ว่าเหนื่อยเกรงใจก็
ว่าเขารักผมไหม
ตอนนี้ก็แกล้งบอกรักเขาตั้งหน่อยดิ
ว่าอยู่ อ๋ออย่าตบตรงนี้ มันเป็นส่วนเกินเนี่ย
ก็แกล้งบอกรักเขาตั้งหน่อยดิ
เอ้า
ตรงนี้ตรงนี้ก็อวบอันนิดหน่อย
แน
ตบ่
โชว์โชว์โชว์
ไอ้มนไม่เหมือนอยู่ในไอ้นั่นเลยเนาะ
ตัวเล็กๆ
นางแบบเหรอ
ไม่อันตอนลำเนี่ยดูอ้วนอยู่อ๋อ
อ๋อถ้าอยู่ในนั้นน่ะจะตัวใหญ่ตัวอ้วนแต่
อืม
อืมกล้อง
ตัวจริงจะผอม
จ้ะ
อันโชคดีเด้อ
จ้า
อัน
โชคดีไป
ไม่
โอเคคร
เลยเนาะ
ไปัค่ะ
บขอบคุณมากครับขอบคุณ
นี่
ขอบคุณค่ะ
มากครับ